กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม UNDER the SAND ฮะซึ่ง นี่ ของกูกระจายหมดเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งค่าเมาส์ก่อน เมาส์เกมนี้มันไม่ยอมตั้งค่าให้เองฮะโอเค ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมจะเปิดคลิปอยู่แล้วแต่ว่าเปิดเข้ามาปุ๊บของกูกระจายเลย ไอชิบหาย แล้วมึงดูของกูแต่ละอย่างดิ โอ้ ของสำคัญกูทั้งนั้น มีหาอะไรร่วงอีกไหมเนี่ย ไม่มีนะ อันนี้ใช่ของกูไหมใช่ฮะโอ้โหมึงยังร่วงได้ มึงกล้าดียังไงของร่วงเนี่ยฮะ โอ้โหนั่นก็ของกูใช่ไหมน่ะ เออ ตรงไหนอีก แทนที่กูจะได้เล่นกูกลับต้องมาเก็บของของตัวเอง ไอ้สัสเอ้ย มีอีกไหมเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค ซึ่งสำหรับ part นี้ผมก็จะต่อกับ part ที่แล้วนะ โอเค ขอช้อปปิ้งอะไรบางอย่างนิดนึง เอ่อเอาเลยดี เครื่องแรงสูงสูงเอ่อผม ผมอยากได้ล้อใหม่อ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาซื้อล้อใหม่แล้วกันเนาะ เอาซ่อมมาก่อนเลยอันนี้สำคัญสุดแล้ว เอ่อเก็บไว้ พับกระโปรงรถปิดได้เลย เวลาออกเดินทาง ไป เอาละ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเลยดีกว่า เฮ้ย เออ อุ้ยอุ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยข้างล่างมี เอ้ยไม่ใช่ดิ มันโหจะหิวน้ำในตอนนี้นะหิวน้ำกับหิวอาหาร อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกินแล้วกัน โอเคขับไปเรื่อยๆก่อนในตอนนี้ ก็ขับไปเรื่อยกว่าเราจะเจอบ้านนะ เอ๊ะ เจอกับ มันจะเป็น อะไรอ่ะอู่ซ่อมรถเหรอ ปึ๊บโอเค ขอสำรวจหน่อยสิ ได้ Energy Drink หนึ่งขวด มีอะไรอีกไหม อ่าไม่มีคันนี้ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีฮะ อืม คันนี้ไม่มี คันนี้มี เดี๋ยวเนี่ย ยู ที เอส เอ้ยอะไรสำรอง อันนี้สามารถเป็นอะไรสำรองให้กับเราได้ฮะ มีอะไรอีกถังน้ำมันเฮ้ยถังออยโอเคได้ถังน้ำมัน มีอะไรอีกไหม กูขอเก็บล้อไปได้ไหม เชี่ย จะมีล้อให้ทำคอยเลยเนี่ยกูเก็บไม่ได้ ไอ้ ไม่มีอะไรเลยฮะ ไม่มีอะไรเลย หมดละ แค่นี้แหละ เออเว้ย จะมีไว้ทำสากกระเบือหรือเปล่า เอา อืม ขอดื่มน้ำหน่อยสักลิตรหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเอาน้ำไปเติมด้วยพอดี อ่ะ กินมาก่อน เอ่อ water tank นี้ อ่ะ ใส่เลยแล้วกัน เอ้ย เปิดฝาก่อน ใส่ดิ ใส่ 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 แล้วก็ปิดไว้ กินแล้วก็ทิ้ง อืม แล้วก็กินอาหารกระป๋อง ปึ๊บ อาหารกระป๋อง อาหารกระป๋อง โอ้ย มีแต่ถังน้ำมัน เอาเอา เอามาก่อน อันนี้ใช่ไหม เอา มึงปิวไปได้ไงวะนะ โอเค แล้วก็ทิ้งไป อ้าวโอ้ยแม่เอ้ย อย่าดื้อสิเฮ้ย ระบบเกมไม่ค่อยเสถียรเลย ปิด กูปิดฝายัง ปิดละ โอเค เดินทางกันต่อ let's go man ไป เออ แล้วก็ เอ่อ สำหรับเกม Under the Sand อะ โอ้กูไม่ได้ดูทางเลย ชิดแม่ โอเค พูดต่อ พูดต่อ สำหรับเกม Under the Sand ใน part นี้นะ ผมคิดว่าอาจจะเป็น part สุดท้ายก็ได้นะ ที่ผมจะทำกับเกี่ยวกับซีรีส์เกมนี้นะ เพราะว่าผมไปดูช่องคนอื่นที่เขาเล่นเกมนี้มาฮะ รู้สึกว่า เกมมันไม่มีอะไรเลยฮะ อืม มันก็เพียงแค่การขับรถแล้วก็หาของแล้วก็ขาย แล้วก็อัปเกรดรถไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้นประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันต้องขับไปไหนนะ ผมขับมาเก้ากิโลแล้วเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่ามันให้ขับไปไหนต่ออีกไหมนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเกมเหมือนจะมีแค่นี้แล้วนะ ไม่รู้ว่าให้ขับไปไหนต่อไหม แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็เล่นๆกันไปฮะ เผื่อว่าเกมอาจจะมีเนื้อเรื่องอะไรบางอย่างให้เราค้นหาก็ได้ โอเค อาจจะต้องขับไปสักร้อยกิโลฮะ โอเค แล้วเราก็เจอกับสถานที่หนึ่งอีกแล้ว ที่นี่ก็คือ เอ่อ อะไรวะเนี่ย ดินเนอร์ ร้านอาหารฮะ โอเค กูจอดเลย ปะปะลงด้วย ลงแล้วกูปิด นี่ กันขโมยอย่างดี ได้ออย ได้ออยมาแล้วยังไงต่อ มีเป้าเล็งด้วยอ๋อ ได้น้ำมา โอ้โห ถ้าน้ำมึงจะมีแค่นี้นะ ไม่ต้องให้กูเลย เฮ้ยได้แบตเตอรี่ แต่ว่ามีแค่สี่ โอ้โห มันจะพังอยู่แล้วเนี่ย ไม่ควรเก็บไปเลยฮะ เพราะว่าเราไม่เคยเก็บไป เฮ้ย หลอกกูไม่ได้หรอกกูเจอน้ำ นี่ไง อ่าอันนั้นอันนั้นคืออะไรนั่นน่าจะเป็นเทปมั้งช่างมัน อันนี้ระดับอะไรวะเนี่ย อันนี้เต็มสูบอยู่อันนี้ระดับเจ็ดสิบห้าหางั้นถอดมาเลย ถอดถอดยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปเก็บก่อนแล้วกันเก็บเก็บ น้ำนี่มีหนึ่งอันเพราะฉะนั้นก็ เปิด เติมทิ้ง ปิด อันนี้มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่เอาไปขายดีกว่าปรับ แล้วก็ได้น้ำมาหนึ่งอัน เอาไปทำอะไรดีนะ เอ่อ เติมเติมให้หมดไปซะ มีอะไรต้องเติมอีกไหมต้องเติมนะ มีออยทั้งหมดสี่โอเคใช้ได้ไปต่อ let's go สับลง เปิดสิเว้ย โอเค ปึ๊บ ไปต่อไม่รอละ เจออุโมงค์ด้วยฮะ มันก็หลงเชื่อมันก่อนแล้วกันเนาะไปตามทาง เงา อ้าวอ้าวเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วอย่ามืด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  ไม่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  เอาแล้วเกมโหลดผีใส่กูแล้ว <laughs> จะโหลดผีใส่กูเหรอ เดี๋ยวไม่ได้หรอกกูไม่เชื่อ เกมที่อะไรโหลดผีใส่กู อ่ะ โอเคมันเปลี่ยนดินแดน เปลี่ยนจากพื้นถนนโง่ๆเป็นพื้นทะเลทรายขี้กากขี้กัง กูควรประทับใจไหมเนี่ย ตอนนี้บอกเลยว่าเหมือนกูจะไปเผา บ้านใครสักคนหนึ่งฮะ ทำไมเหรอน้ำมันเต็มหลังรถกูเลย เอาละนะ จอดเอียด เอ่อปิดปิดแล้วก็ปิด ออก อันนี้กูดับเครื่องยังดับแล้วมั้งโอเค สำรวจหน่อยเจอยาหนึ่งอันสแต็กเลย ยิ่งเจ็บๆอยู่เจอ Energy Drink เจอ ยู ที เอส อุ้ยอันนี้ใช้ได้เอาไปขายได้อันนี้ก็อุ้ย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ อุ้ยเอ้ย sleep ด้วย นอนไหมนอนไหมอ่ะอ่ะสักนิดสักนิด สักหน่อยแล้วกันนะสักหน่อยสักหน่อย เพราะว่าหลอดความความง่วงเราค่อนข้างเยอะละ มันสะสมมานานละสักหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ก็เวลาช่วงเอ่อ เหมาะมากกับการโดนผีหลอกนะฮะ ผมเล่นเกมนี้ให้อะไรพัดลมเครื่องผม คอมพิวเตอร์ผมดังตลอดเวลาเลย โอเค ไม่น่ามีของแล้วอ้าวอย่าติดบั๊กสิ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรให้กูดูไหมปึ๊บ เป็นพ่วงข้างโง่ๆแล้วก็มีกับ แก๊สอันนึง แก๊สนี่ลดเยอะไหม แก๊สเหลือเท่าไหร่วะ อ่ะไม่รู้กูเติมไปก่อนแล้วกันเนาะ Energy Drink เอ้ยเอ้ย ปึ๊บ เอ้า ทำไมกูขึ้นไม่ได้อะโอ้ เอ้าเกมเชี่ยนี่ อ่ะ กูเยอะขึ้นไปกินน้ำ เออ ไอ้แทงนี้ผมจะไปเปลี่ยนกับหน้ารถนะ อ้าว อยู่ไหนวะ อันนี้ใช่ไหม เอ้าแล้วถังน้ำมันกูไปอยู่นั่นได้ไงอ่ะ เอ้าเกมนี่ อะไรวะ เกมเป็นอ้าว แดกน้ำตรงนี้ก็ได้สัตว์ไม่เหี้ย เออขึ้นมา หาแอร์แหนกระป๋อง เจอแล้วทิ้งไป แล้วก็มาเปลี่ยนกันหน้ารถ เอามาเปลี่ยนกัน ปึ๊บ อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะ อันนี้เจ็ดสิบหกแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลองใส่ไปอันนี้ดิ พอเรามาแล้วก็ใส่ไปในส่วนของอันนี้แทนปับ ตอนนี้เครื่องยนต์เราได้ทำการอัปเกรดขึ้นมาแล้ว จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูมีหม้อแปลงสองอันเลยเหรอ แปดทับสองร้อยหกสี่ทับแปดร้อย เฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าถอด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 เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อันนี้ดีกว่าอืม ไป ปิดกระโปรงรถ ไปเลย เร็วๆไม่อยากอยู่นานผีหลอก อย่าชนนะเว้ยเออปลอดภัยปลอดภัย โอเคเจอกับบ้านร้างอันหนึ่ง ซึ่ง ผมต้องจอดฮะ เพราะว่าผมเจอกล่อง ซึ่งกล่องมันขายดีมาก เอ้ยแต่กูจะเปิดกระโปรงทำห่าอะไรวะเนี่ย โอเค เฮ้ยชิป เก็บเก็บ รีบค้นรีบค้น มีอะไรบ้างมี เอา เอ่อ มีแค่นี้เหรอ น้อยจัง โอเคเอาเอาแค่กล่องพอดีกว่า เพราะว่าแค่นี้ของกูก็เต็มรถละ เราเอาแต่สิ่งจำเป็นอย่างเดียวฮะอันไหนไม่จำเป็นเราไม่ใช้ แล้วก็สตาร์ทเปิดหยิบคันเร่งไป เดินทางกันต่อเดินทางกันต่อ ผมเชื่อว่าทางมันต้องลัดไปที่เสาไฟแน่นอนเพราะว่าทางนั้นผมจะลัดไป เห็นไหม บอกแล้ว งั้นขับชิวๆเลยตอนนี้ขับยิงยาวเลย นี่เลย ที่นี่กูควรมาเป็นอย่างมากเลย เอาละ ลุง ได้เวลาของกูละ โอเค ได้เวลาช้อปปิ้งละ มา ได้เวลาช้อปปิ้งกูแล้ว ขายขาย <laughs> ลุงงู นี่ฮะกูจะมาเก็บสะสมเพื่อซื้อยางรถนี่แหละ เอาละกระโดดขึ้นไป เอาเลยขายดิ เอ่อถังน้ำมันขายขายดีไหมถังน้ำมันชักจะมีเยอะเกินไปละแบตเตอรี่ขาย สอง ขายอัน ขายอันที่มันดูน้อยๆอ่ะนี่ไง อันนี้ขายได้เท่าไหร่ครับลุง สองร้อยกู resale เลย ได้เวลาแต่งรถกูละ เอ่อกูควรจะซื้ออะไรดีนะ อันนี้มันล้อยางนี่ว่า กูลืมไปว่าถ้าถ้ากูขายแล้วมันต้องเอาแม็กออกมาด้วย แล้วกูสามารถดึงแม็กออกมาได้ไหม ดึงไม่ได้ปะแต่ล้อยางนี่ขายได้เท่าไหร่ สามร้อยบาท งั้นกูได้ไอเดียแล้ว กูขายแม่งหมดนี่แหละ งั้นเอาแบตเตอรี่มาขายอีกอันนึงด้วยเลย ปึ๊บถ้ามึงจะขายดีขนาดนี้แบตเตอรี่อันนี้ สามร้อยบาท ลุงมึงเจอกู ลุงมึงเจอกู มึงเจอกูแล้วลุง สองพันสี่ เอ้กูสงเกิดความสงสัยป่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้กูจะสามารถขับรถได้ปะ ขับได้ไหม มันก็ถ้า ถ้ามันขับได้กู กูก็แปลกใจอ่ะถ้าถ้าเกิดรถมึงสามารถขับได้อ่ะ กูยิ่งกูแปลกใจอ่ะโอเคซื้อแม็กมาดีกว่า โอ้ยตังค์จะพอไหมเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าตังค์เริ่มไม่พอแล้ว สามร้อยหกสิบ อย่าบอกนะว่า รถกู ไม่นะรถกู เอ่อ โอเคความชิบหายชักเข้ามาในจิตใจกูแล้ว ปึ๊บ ป๊าบ มันไม่พอกับ อีกสองล้อว่ะ เอ๊ะ อีกแค่สองล้อเอง ขายของทิ้งมั่งดีกว่าขายอะไรดีวะ ไอ้สิ่งที่กูไม่ได้ใช้นี่อะไรสำรอง เดี๋ยวทิ้งไปก่อนทิ้งไปก่อน อะไรสำรองขายทิ้งไปได้เลย เออลองถังน้ำมันไหม ถัง เหลือศูนย์จะเก็บไว้ทำเหี้ยอะไร ลองเอาน้ำมันไปขายดินี่ออยออย ออยขายได้เท่าไหร่ครับลุงสิบหกบาทสิบหกบาทกูไม่ขาย อันนี้ขายได้ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้า ใกล้ครบแล้วหาของขายอีกสองสามอย่าง นี่ อะไรรถ กูยอมเสี่ยง กูยอมเสี่ยงเพื่อได้รถสวยๆมาขับ เพราะว่า repair ในรถเราอะมันมีเยอะอยู่แล้ว มีอะไรขายได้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 บ้างวะเนี่ย ไม่ไม่น่ามีแล้วอันนี้เราสามารถขายได้ในราคา สองร้อยบาท พอไหม เฮ้ยพอ พอว่ะพอว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เฮ้ยพอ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  อืม อืม <laughs> รถกระบะในฝัน <laughs> โอเคครับก็จบกันไปนะครับสำหรับเกม UNDER the SAND เนาะเดี๋ยวไม่รู้ว่า part หน้าผมจะได้มาทำต่อไหมครับกับซีรีส์เกมนี้ แต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้มาทำต่อนะเพราะว่าเหมือนกับว่าเกมนี้มันจะไม่มีเนื้อเรื่องเสริมอะไรแล้วเนาะ ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมโดยการกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและสร้างสรรค์ผลงานสนุกๆให้กับทุกคนได้ดูต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย